แล้วถึงผมมันเรียกผมด้วยนะ นานเหลือเกิน
เออนะฮะก็มาอยู่ฝั่งนี้สิเดี๋ยวฉันถามคนแรก
ไม่
ผมต้องมีอะไรนะฮะน้องการละจ้ามีอะไรอยากจะบอก
อันนี้ยาวเลยทุกคนปรบมือเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
เนี่ยเธอก็ชอบแกล้ง
เตรียมมาพูดเยอะมาก
ความรู้สึกข้างใน
บอสนอกจากน้องจะพูดเยอะแล้วนะเดี๋ยวน้องเล่นมุกด้วย
เฮ้ย
จริงๆแล้วเป็นคนพูดเยอะมาก
จบแบบฮา
จบแบบฮาแบบตอนแรกมาจริงจังมีสาระตอนหลังจบแบบ ฮาเลยฮาแตกขี้แตกขี้แตก
การร้องไห้ได้ตรงนี้เลยจ้ะพี่อนุญาต
เอาเล่นเราเล่นนะรู้สึก
อยากแกล้งการอยากแกล้งการก็ดีใจที่ได้เจอทุกคนนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่มาก็พูดไปบ้างแล้วเนาะก็ ขอบคุณจริงๆนะคะที่มา
หนูบอกขอบคุณจริง
ค่ะ
อันนี้คือดีใจนะไม่ได้ร้องไห้
ค่ะ แล้วก็เหมือนกันนะคะขอบคุณพี่บอสด้วย ที่แบบว่า อาจจะแกล้งเยอะไปหน่อยหมายถึงว่าพี่บอสแกล้งหนูเยอะไปหน่อย แต่ก็ขอบคุณที่สอนอะไรหลาย ๆ อย่างเหมือนกัน
โอ้ย
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับนี่ชมครั้งแรกเลย
ชมพี่ว่านะการจะสื่อว่าสอนให้รู้จักกับคำว่าอดทน
เพราะปกติในกองไม่มีใครชมเขาเลย
แรงมาก
อันนี้หยอกเล่นหยอก
มีแค่ตัวเองในกระจกเงา
โอ้ ไม่จริง
อ่ะผมก็เหรอ
ตัดเธอแล้วอ่ะนอกจาก